โอ้ ทำอะไรทำอะไร คุณแกล้งน้อง
เนี่ยก็ไม่ใช่คนขับรถเร็วอะไร แต่ไงคราวนี้ทำให้
ปุ๊บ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 
เกือบถึงสนามบินอยู่แล้วเชียวเพราะพี่เวย์คนเดียวอ่ะตุ่นก็เลยอดขึ้นไปหาพี่อาทิตย์เลย
โอ้ ดูเอ๊ะ น้ำลายแฉะเลย ฮะ น้ำลายใครเนี่ยน้ำลายใครเนี่ย ฮะ ฮะโอ้จุบน้องหน่อยจุบน้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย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 ไอ้โหดร้ายจุบน้องยัง จุบน้องกันเร็ว เร็ววิ เร็วดิ นะคุณครับ นะคุณครับ อุ้ยน้องดิ้นแล้วเร็ว
นั่งก่อนนะคะ
อย่ากระโดดมาทับนะ
ให้พี่ไปส่งด้วยนะ พี่อยากช่วย
เงียวเงียวเงียว
พี่อาทิตย์ต้องรอพยาบาล
จุ๊บน้องกันเร็ว
พยาบาล
ก็ยายตุ่นไงคะ
เร็ว
ยายตุ่นอาจจะมาถึงวันนี้ก็ได้ค่ะ สุขภาพกายดีแล้วสุขภาพใจก็ต้องดีเหมือนกันค่ะ
เล่นอันนี้เนี่ยอันเนี้ยมันของเด็กเนี่ย เด็กก็ต้องเล่นอันนี้สิครับ
พี่ไม่รู้จะพูดยังไงดี พี่อยากจะขอบคุณน้องวีนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องวีทำเพื่อพี่
เออเออเออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชื่อแล้วค่ะ ว่าไม่รู้จะพูดอะไรดี
ไป ลงเปไป ไปลงเปเร็ว หัวทิ่ม โอ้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  เฮ้ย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  หวาดเสียวมานี่มานี่ หนีบไว้หนีบ ชุบ ชุบ ลงไปแล้วไม่ต้องขึ้นมานะ โถ โถ